สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่กำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจออนไลน์อยู่นะครับทุกวันนี้นะครับธุรกิจออนไลน์หรือว่าเรื่องราวของการทำอาชีพออนไลน์นั้นนะครับเป็นสิ่งที่ผู้คนนะครับควรที่จะเข้ามาทำความรู้จักแล้วก็มีธุรกิจออนไลน์กันนะครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้านั้นนะครับโลกมันก็เปลี่ยนไปการสื่อสารที่รวดเร็วการขนส่งที่ว่องไวทำให้ผู้คนไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปทำธุรกิจข้างนอกก็ทำอยู่ในบ้านกันเลยผมนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ทำงานออนไลน์นะครับผมเป็นตัวแทนของบริษัท 4ไล้ฟ์นะครับผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นี่แหละครับ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติบรรจุขวดนะครับผมเชื่อว่าคนทั่วๆไปนะครับแทบจะยังไม่รู้จักกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนั้นผู้คนตื่นตัวกันในช่วงของไวรัสโควิด -19 ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรกันมากมายนะครับเพียงแต่ว่าคนเราเกิดมาป่วยป่วยก็กินยานะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับเราไม่ต้องไปกินยาเราก็ไม่ต้องป่วยนะครับพอเราไม่ต้องป่วยเราก็ไม่ต้องไปกินยาใช่ไหมครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4ไล้ฟ์ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเรียกว่า 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ 437% นะครับซึ่งเมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัท 4ไล้ฟ์นะครับบริษัท 4ไล้ฟ์จะมีเว็บไซต์ให้กับสมาชิกซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับสามารถที่จะแปลได้หลายภาษานะครับบริษัท 4ไล้ฟ์นอกจากจะเป็นบริษัทที่สมาชิกสามารถที่จะทำออนไลน์ได้แล้วนะครับบริษัท 4ไล้ฟ์ยังเป็นบริษัทที่เราเรียกว่า Network Marketing ซึ่งเปิดโอกาสให้คุณขยายสาขาเพิ่มจำนวนหาผู้คนนะครับมาร่วมเป็นผู้จำหน่ายด้วยกับคุณนะครับการทำการตลาดถ้าเกิดว่าเราทำคนเดียวนั้นมันค่อนข้างเหนื่อยแต่ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ที่มาร่วมทำกับเราก็เป็นการแชร์โอกาสของการที่จะมีรายได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมายกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราจะมีรายได้สักวันละ1,000หรือว่า 3,000 บาทเราจะมีรายได้ยังไงจากบริษัท 4ไล้ฟ์นะครับเราทำงานออนไลน์เครื่องมือในการทำงานออนไลน์ก็คือเว็บไซต์นี่แหละครับเครื่องมือที่บริษัท 4ไล้ฟ์จะมอบให้กับสมาชิกนั่นก็คือเว็บไซต์นะครับมีทั้งเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับเว็บไซต์ภาษาไทยและนอกจากนี้นะครับในทีมงานของผมนะครับที่ผมเป็นผู้นำอยู่ตอนนี้นะครับผมก็จะมี ในส่วนของวิทยุออนไลน์ ซึ่งในวิทยุออนไลน์นี้นะครับก็จะประชาสัมพันธ์หรือว่าโฆษณาผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor แล้วก็มีเพลงให้กับผู้ที่เข้ามาฟังได้ฟังกันนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังสร้างหน้า landing page หรือว่าหน้าของการโฆษณาให้กับสมาชิกนะครับ ทีมงานเราจะมีให้คุณนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครเข้ามาคุณได้ใช้และใช้ฟรีด้วย และนอกจากนี้พิเศษนะครับ ด้วยความที่ว่าการเป็นสมาชิกใหม่นะครับคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของข้อมูล ข้อมูลคุณอาจจะยังไม่แม่น หรือว่าคุณอาจจะไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลมาจากที่ไหนนะครับ ผมมี e-book เรื่องของ Transfer Factor ให้คุณเอาไปอ่านทำความเข้าใจทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ และนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์การแชร์นะครับซึ่งก็จะเป็น e-book มีทั้งหมดอยู่ 7 เล่ม เล่มละ 50 แคปชั่นนะครับ คุณสามารถที่จะเอาไปโพสต์เอาไปแชร์ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปคิดคอนเทนต์ ไม่ต้องไปสร้างแคปชั่นอะไร เพราะว่าใช้ตัวนี้ได้เลย คุณแค่ Copy แล้วก็ไปวาง แล้วก็เอาไปแชร์ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับสมาชิกของคุณได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ ความโดดเด่นของบริษัท 4Life คือเป็นบริษัทแห่งระบบภูมิคุ้มกันนะครับที่คุณไม่สามารถที่จะซื้อผลิตภัณฑ์นี้จากบริษัทอื่นๆได้นะครับ นอกจากที่บริษัท 4Life เท่านั้นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้โดดเด่นยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้กันเยอะนะครับ นิยมนะครับที่จะซื้อไปใช้กันนั่นก็คือในส่วนของผู้ที่เป็นมะเร็ง มะเร็งนี่เป็นโรคที่ไม่มียารักษา เราจะต้องใช้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเป็นตัวต่อสู้กับมะเร็ง หมอก็รักษาแค่ว่าบรรเทา เช่นก้อนเนื้อมันใหญ่ก็ผ่าตัดออก แต่ถามว่าผ่าตัดออกแล้วมะเร็งหายไหมมะเร็งก็ไม่หายนะครับ เพราะว่ามะเร็งเป็นเซลล์ เพียงแต่ว่าก้อนใหญ่มันถูกตัดออก มันก็ไปหาที่อยู่ใหม่ได้ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นนะครับไม่สามารถที่จะฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองได้ ไม่นานก็จะกลับมาเป็นใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่เป็นมะเร็งนะครับสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ โรคมะเร็งหาย แล้วก็หายแบบเด็ดขาดด้วยนะครับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ อย่างเช่นโรคเอดส์เชื้อ HIV เชื้อ HIV นะครับทำให้ภูมิคุ้มกันไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ดังนั้นนะครับการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะไปเปลี่ยนภูมิคุ้มกันภายในร่างกายที่ทำงานไม่ได้ให้กลับมาทำงานได้นะครับ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของไวรัสตับ มีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งตับสูงนะครับ ผู้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำนะครับคนที่มีเกล็ดเลือดต่ำก็จะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับ3วันดี4วันไข้แหละนะครับ ผู้ที่มี NK เซลล์ต่ำโอกาสที่จะเป็นมะเร็งก็สูง โอกาสที่จะติดเชื้อก็สูงนะครับ เพราะว่า NK เซลล์ต่ำนั้นมันหมายถึงว่าระบบภูมิคุ้มกันนั้นย่ำแย่นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ 137% นะครับแล้วก็ลูกค้าที่นิยมนั่นก็คือผู้สูงอายุนะครับเกิดแน่นอนกับในผู้สูงอายุนะครับดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์นี้จึงสามารถที่จะฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันของผู้สูงอายุให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับและที่นิยมกันที่สุดก็คือผู้รักสุขภาพอย่างผมใช้ผลิตภัณฑ์นี้มา 16 ปีแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ขนาดนี้นะครับดีขนาดนี้และไม่สามารถที่จะซื้อในบริษัทอื่นได้นะครับมันจึงเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ต้องการอยากจะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่สามารถทำการตลาดได้แบบกว้างขวางนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นต่อทุกคนนะครับเมื่อคุณสมัครเข้ามานะครับแน่นอนนะครับคุณจะได้เว็บไซต์แล้วเว็บไซต์นี้นะครับคุณสามารถที่จะนำไปแชร์ใน LINE นะครับคุณยังสามารถแชร์ Facebook คุณสามารถที่จะทำการตลาดผ่านวิดีโออัปโหลดขึ้นสู่ YouTube ได้นะครับแล้วก็ Instagram ใครที่ชอบทำวิดีโอชอบโพสต์ชอบถ่ายภาพก็สามารถที่จะนำเอาไปแชร์อยู่ตรงนั้นได้นะครับคอนเทนต์นะครับผมก็จะมีให้มีคู่มือมีคอนเทนต์ให้คุณได้นำเอาไปใช้นะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปคิดอะไรนะครับ Copy แล้วก็ไปวาง Copy แล้วก็ไปวาง นะครับเนื้อหาคุณสามารถที่จะอ่านเป็น guideline ได้นะครับเสร็จแล้วคุณก็อาจจะไปดัดแปลงเป็นเวอร์ชั่นของคุณก็ได้นะครับผมมีให้นะครับ350 วิธีนะครับซึ่งต่อไปก็อาจจะเป็นพันวิธีก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องของสุขภาพนั้นมีกันแบบไม่จบสิ้นเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องรายได้นะครับเมื่อคุณแชร์ไปมีผู้คลิกซื้อนะครับอย่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ3ขวดเนี่ย3ขวดเนี่ยมี110คะแนนนะครับ110คะแนนถ้าเกิดว่ามีลูกค้าคลิกซื้อของคุณนะครับคุณจะได้110คะแนนนี้เรามาคำนวณรายได้นะครับ110คะแนนคูณ37บาท1คะแนนเท่ากับ1ดอลลาร์1ดอลลาร์แลกได้37บาทคูณด้วย 25% นะครับคุณก็จะมีรายได้ 1,017 บาท50 สตางค์ มาคำนวณดูนะครับ110คะแนนนะครับคูณ37บาทนะครับคูณ 25% นะครับ1,017 บาท50 สตางค์นะครับ1ชุดคุณก็ได้ 1,017 คลิก2ชุดคุณก็ได้ 2,000 กว่าบาทนะครับอย่างสมมุติว่าตอนนี้นะครับคุณมีสมาชิกอยู่6คนนะครับสมาชิกอยู่6คนก็ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของสมาชิกของคุณนะครับมีคนคลิกซื้อแบบเดียวกับคุณนะครับคือ110คะแนนนะครับคูณ6คนก็เท่ากับ660คะแนนนะครับ660คะแนนคูณ37บาทคูณ 12% คือถ้าเว็บไซต์สมาชิกของคุณมีคนคลิกซื้อคุณจะได้ 12% นะครับ660คะแนนคูณ37บาทคูณ 12% นะครับคุณจะมีรายได้เท่ากับ 2,930 บาทนะครับ รวมทั้งรายได้จากสมาชิกแล้วก็รายได้ของคุณนะครับคุณจะมีรายได้ถึง 1,947 บาท 90 สตางค์เป็นรายได้ต่อวันนะครับถ้าเกิดว่าคลิกซื้อคะแนนยิ่งเยอะรายได้คุณยิ่งมากตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณขายได้เยอะคุณก็คูณ 25% ถ้าสมาชิกคุณขายได้เยอะคุณก็คูณ 12% นะครับแล้วก็บริษัท 4Life จ่ายไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะครับไม่มีจำกัดรายได้ต่อวันต่อเดือนนะครับคุณสามารถทำได้สมาชิกคุณสามารถทำได้คุณมีรายได้อย่างแน่นอนนะครับสนใจอยากร่วมทีมงานกับเราก็คลิกสมัครได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคือไม่ต้องห่วงว่าคุณจะทำไม่ได้เพราะว่าเรามีคู่มือของการโพสต์การแชร์คุณสามารถที่จะ Copy เอาเนื้อหาไปได้เลยนะครับ Copy เอาเนื้อหาไปวางเลยนะครับไม่ต้องพิมพ์ด้วยนะครับเพราะว่าผมมีในส่วนของเนื้อหาที่เป็น Word คุณสามารถที่จะ Copy แล้วเอาไปแชร์ได้เลยนะครับมันง่ายมากๆมันง่ายมากๆนะครับตอนนี้โปรโมชั่นตอนนี้นะครับแค่ว่าคุณซื้อสินค้านะครับจะ1ขวด2ขวด3ขวดเพื่อไปทำการตลาดนะครับ คุณได้สมัครฟรีนะครับกี่คะแนนก็ได้นะครับคุณจะได้สมัครฟรีนะครับสนใจก็คลิกสมัครได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ 4Life คลิปนี้ลาไปแล้วโชคดีมีเงินใช้ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ